สวัสดีค่ะพี่พนิดานะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะวันนี้นะ สวัสดีพี่ NK ปาล์มสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆ ที่เข้ามาเนาะวันนี้นะคะก็มาคุยสบายๆเนาะแล้วก็ เกี่ยวกับการดูหมิ่นหมิ่นประมาทเนาะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ สวัสดีค่ะปู่มหามุนีสวัสดีนะคะพี่วรัญญาสวัสดีจากคุณทนายแคทคนสวยสวัสดีนะคะ ปู่มหามุนีไลฟ์กี่ครั้งแล้วเอ่ยวันนี้นะคะสวัสดีนะคะ พี่ธนพรสวัสดีจ้าทนายแคทสวัสดีค่ะอุ๊ยวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่วันนี้ปู่เข้ามาเยี่ยมช่องแคทนะคะขอบคุณนะคะปู่นะ สวัสดีค่ะพี่น้องปลาสวัสดีค่ะพี่นัทชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็น่าจะขึ้นชนกับพี่ๆหลายช่องเนาะแต่ว่าแค่ต้องหาเวลามาไลฟ์นะคะพี่ๆไม่งั้นจะไม่ได้ไลฟ์นะคะเพราะว่าขาดการไลฟ์มาน่าจะวันสองวันแล้วเนาะ สวัสดีค่ะพี่แพนสวัสดีค่ะคุณทนายแคทสวัสดีค่ะแล้วก็พี่เอ็นพี่ปาล์มทักทาย พ่อตุ้มหมูนะคะพ่อตุ้มหมูใครเอ่ย <laughs> สวัสดีนะคะพี่วรัญญาสวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามานะคะพี่พนิดาด้วยเนาะ ก็วันนี้ก็ เมื่อเช้านะคะแคทก็ดูไลฟ์สด ของทางท่านทนายสมเกียรติไม่ทันเนาะแต่ว่าไปย้อนฟังมาเนาะ ก็ได้ความรู้อะไรต่างๆเยอะแยะนะคะพี่ๆนะคะก็ได้ข้อคิดต่างๆเมื่อคืนก็แว้นพี่ๆหลายช่องนะคะนอนดึกนะคะได้พิมพ์งานแล้วก็นั่งอ่านหนังสืออะไรประมาณนั้นนะคะ ภาพและเสียงชัดไหมคะรู้สึกว่ากล้องแคทมันจะเบลอๆยังไงไม่รู้นะคะ เช็ดหน้ากล้องนะคะเมื่อกี้นะคะ สวัสดีนะคะตอนนี้มีกี่ท่านแล้วเอ่ย สวัสดีนะคะก็ ตอนนี้ก็น่าจะมีช่องของพี่ดาบมาไกลเนาะได้ไลฟ์สดอยู่เนาะน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาในวันนี้เนาะแคทก็จะขึ้นไม่นานนะคะอาจจะขึ้นชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้เก็บชั่วโมงนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะชั่วโมงของแคทน่ะยังไม่ถึง 2,000 ชั่วโมงเลยนะคะเพิ่งได้พันนิดๆเองนะคะ ก็พยายามที่จะไลฟ์บ่อยๆแล้วก็ทำคลิปบ่อยๆนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยตอนนี้หน้าที่การงานแล้วก็มันเพิ่มหน้าที่ใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือการลงทะเบียนเรียนเนติบัณฑิตนะคะก็เลยพยายามที่จะแบ่งเวลานะคะพี่ๆก็ต้องขออภัยด้วยที่ขึ้นไลฟ์สดไม่ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ลงคลิปได้ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะคะแต่ก็จะพยายามนะคะ พี่ธนพรชัดเจนใช่ไหมคะพี่ประธานพรกั้วพูนสวัสดีจ้าทนายแคทเพิ่งดูไลฟ์สดครั้งแรกค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้นะคะพี่ๆหลายๆท่านนะคะที่อาจจะเข้ามาในไลฟ์สดของแคทครั้งแรกนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะมีปัญหาในด้านข้อกฎหมายหรืออะไรที่จะต้องมาปรึกษาแคทนะคะสามารถเม้นได้นะคะก็คุยสบายๆไปด้วยแล้วก็ถามปัญหาข้อกฎหมายไปด้วยก็ได้นะคะพี่ๆ พี่ซุปเปอร์แอนสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะพี่แอนสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ มาให้กำลังใจแคทนะคะอ๋อพี่ดาบตอนนี้2ช่องดูพี่ดาบด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะเมื่อกี้เห็นพี่ดาบไลฟ์สดอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าขึ้นไลฟ์ได้กี่นาทีแล้วเนาะแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่วันนี้ ยังมาให้กำลังใจแคทนะคะแต่ว่า ภาพชัดเจนไหมคะพี่ๆภาพชัดเจนปะเอ่ย พี่น้องปา morning ค่ะพี่ซูเปอร์แอนนะคะพี่น้องปาทักทายพี่ซูเปอร์แอนนะคะพี่ทราเวลสวัสดีครับสวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามานะคะพี่แพนให้กำลังใจมานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็มีหลายๆประเด็นนะเนาะบางคนก็ถามว่าดูหมิ่นกับหมิ่นประมาทนี่มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็มีหลายคนถามอยู่เหมือนกันนะเนาะ ก็จริงๆอย่างความผิดฐานดูหมิ่นเนี่ย มันเป็นความผิดยอมความไม่ได้นะดูหมิ่นนะคะแตกต่างกันแต่ความผิดฐานดูหมิ่นเนี่ยมันจะเป็นความผิด ลหุโทษเนาะโทษจะไม่เยอะโทษปรับก็ไม่สูงนะคะ แต่ว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ย ข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยมันจะเป็นความผิดอันยอมความได้เนาะแต่ว่ามันก็มีข้อที่เป็นจุดสังเกตเยอะนะคะ พี่ๆก็เวลาที่เรา ชัดจ้าภาพเสียงชัดนะคะพี่ตาตาสวัสดีค่ะมาจากดาบมาไกลค่ะ FC จากเยอรมันใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ดาบมาไกลก็อาจจะพูดถึงเรื่องคดีด้วยเนาะแต่วันนี้ก็มีหลายๆท่านนะคะที่บางทีก็ถามเอ๊ะดูหมิ่นกับหมิ่นประมาทนี่มันยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ความผิดฐานดูหมิ่นนี่ก็เป็นการพูดด่ากันต่อหน้าค่ะพูดจาหยาบคายพูดด่าดูถูกเขาดูหมิ่นเขาต่อหน้า หรือที่เขาเรียกว่าการดูหมิ่นซึ่งหน้านะคะความผิดตรงนี้ก็จะเป็นความผิดลหุโทษ โทษจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแต่การดูหมิ่นเนี่ยมันยอมความไม่ได้นะคะแต่ว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ย ยอมความได้นะคะทีนี้นะคะเรามาดูว่า ความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยมีข้อสังเกตยังไงนะคะแคทก็ได้รวบหัวข้อเกี่ยวกับความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยขึ้นมานะคะจริงๆในส่วนของความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยแคทได้ทำคลิปไปแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะเอามาอาจจะเอามาพูดให้พี่ๆได้ฟังกันอีกทีนึงนะคะ ก็พี่ตาตาบอกว่าทนายสวยสมคำล่ำลือจริงๆ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะไม่รู้ว่า ใครไปพูดบ้างนะคะแต่ว่าในกล้องมันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะช่วยแล้วก็แอปของ Prism Live เนี่ยมันอาจจะทำให้ดูหน้าเรามัน ดูโอเคขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ว่า คือแค่นะยังไม่ค่อยกล้าใช้กล้องของ YouTube เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้จัดฟันมานะคะก็กลัวว่า มันจะรูปหน้าไม่โอเคนะคะสวัสดีพี่ SK Focus นะคะแต่เดี๋ยวแคทขออนุญาต พูดเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยจะมาทักทายพี่ๆอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวจะมาอ่านเม้นต์นะคะพี่ๆเรามารู้จักความผิดฐานหมิ่นประมาทกันนะคะแคทก็ได้มีการสรุปนะคะมานะคะ แต่ก็ จะบอกว่าในเรื่องของการซุบซิบนินทากันเนี่ยมันมีความผิดไหมอย่างเช่นบางทีเรานินทาคนอื่นลับหลังอย่างเงี้ย คุยกันอย่างเงี้ย นินทานายกนายขอนายคออย่างเงี้ยมาคุยกันอย่างเงี้ยถามว่าเป็นหมิ่นประมาทไหมถ้าทำให้เขาให้เกิดความเสียหายก็หมิ่นประมาทนะคะ จะสรุปคร่าวๆนะคะพี่ๆสรุปคร่าวๆดังนี้นะคะว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ย มันมีลักษณะยังไงนะคะ การหมิ่นประมาทนะคะก็คือการใส่ความคนอื่นนะคะต่อบุคคลที่3นะคะ ซึ่งทำให้เขาได้รับความเสียหายแล้วก็เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงว่า ในสิ่งที่เราพูดไปหรือนินทาบุคคลอื่นไปเนี่ย มันเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงแล้วข้อเท็จจริงหรือความที่เราพูดกันกับบุคคลอื่นเนี่ยนินทาบุคคลที่3เนี่ย ถ้ามันทำให้เขาให้เกิดความเสียหายก็เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นะคะแต่ถ้าเป็นคำด่า ให้เจ็บใจด่าเจ็บแสบด่าแบบ ด่าเขาต่อหน้าเนี่ยอาจจะเป็นความผิดฐานดูหมิ่นก็ได้นะคะ ทีนี้การใส่ความฐานหมิ่นประมาทเนี่ยมันจะต้องมีการยืนยันข้อเท็จจริงที่เราพูดใส่ความเขานะคะ การกล่าวยืนยันข้อเท็จจริงอาจจะเป็นการกล่าวยืนยัน ตรงๆหรือกล่าวเป็นในๆก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเปรยกับ ความผิดอย่างเช่นสสคนนี้โกงกินหรือกินน้ำใต้ศอกเป็นสุนัขรับใช้อย่างนี้นะคะเฮงซวยบ้างอย่างเงี้ยนะคะถ้าต้องตีความหมายก็คือคู่ความต้องนำสืบในความหมายตรงนี้นะคะว่ามันเป็นการ หมิ่นประมาทเขายังไงการใช้ถ้อยความนี้เป็นการใส่ความเขาเนี่ยทำให้เขาเสียชื่อเสียงหรือถูกดูหมิ่นเกลียดชังยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวแคทจะทักทายพี่ๆหลังจากที่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายไปก่อนเนาะเดี๋ยวไม่รู้ว่าตอนนี้มีพี่ๆกี่คนนะคะเข้ามานะคะ ทีนี้การใส่ความหรือกล่าวร้ายบุคคลอื่นเนี่ย เราอาจจะระบุชื่อนะคะจริงๆจริงๆการกล่าวใส่ร้ายบุคคลต้องระบุชื่อชัดเจนนะคะว่าเขาเป็นใครนามสกุลอะไรนะคะหรือถ้าเกิดว่าระบุแค่อักษรย่อหรือระบุชื่อสมมติอย่างเงี้ยหรือไม่ได้ระบุชื่อเนี้ย อาจจะ เป็นความผิด